ครับ สวัสดีครับ ชาว Lords mobile ครับ วันนี้จะมาอัปเดตบ้านซีมารุติครับซีมารุติคือบ้านสายกำแพง and กับดัก ซึ่งจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในเรื่องใครที่จะเล่นสายนี้กัน จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่นิดนึง ซึ่งผมก็ไปหาถามจากเพื่อนๆที่เขาเล่นสายนี้ละกัน แล้วเอามาปรับใช้กันดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง อ่า จากข้อมูลที่ได้สอบถามมานะครับ เอ่อ เพื่อนๆที่เล่นสายกับดัก แต่ว่าเขาเป็นกับดัก เลเวลสี่ อ่า ซึ่งผมเคยบอกคลิปก่อนหน้านี้แหละว่าแลบคุณตั้ง ยี่สิบห้า คุณก็สามารถที่จะได้วิจัยในส่วนของกับดักเลเวลสี่ นี่ครับ กับดักระดับสี่ครับเนี่ยครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีดักได้ดีกว่าเลเวลสามครับ ซึ่งผมก็ไปลองในส่วนของเลเวลสามมาแล้วครับ บอกไว้เลยว่ามันดักได้ก็จริงครับ แต่มันก็ทะลุไปค่อนข้างเยอะ ทะลุไปเยอะกันนะ ทะลุกำแพงไป แต่ว่าคือทะลุกำแพงไปประมาณล้านละ คือผมมีให้พีล้านกว่า มันก็ทะลุกำแพงไป แล้วมันก็ถามว่าทหารหมดบ้านไหม ทหารไม่หมดนะ เออ แต่เราสามารถข้ามมาได้ประมาณหลักแสนอะ เออ ข้ามหลักแสนแล้วมี แล้วก็มา แล้วมันก็มีทหารทหารกลับไป ก็เลยจะมาอัปเดตนิดนึงว่าถ้าใครจะเล่นนี้สายนี้จริงๆ ให้แนะนำให้เป็นกับดักระดับสี่ไปเลย ซึ่งกว่าจะระดับสี่ได้ก็คือ Lab Academy ตรงนี้ครับ ต้องเลเวล ยี่สิบห้า ยังไงล่ะ ทำไมถึงต้องเลเวล ยี่สิบห้า ได้ ต้องทำยังไง ก็คืออันนี้ครับ คุณต้องเลเวล ยี่สิบห้า ครับ Battle Hill ครับ ใช้ในส่วนของ Rally แล้วก็มีคุก เลเวล ยี่สิบห้า เช่นกัน แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ นี่ครับ ที่เราก็ต้องเลเวล ยี่สิบห้า เช่นกัน อ่า เพื่อที่จะมาอัพตรงเนี้ยให้มันเป็น Lab Academy เลเวล ยี่สิบห้า แล้วจากนั้นเราถึงจะไปปลดล็อกในส่วนของตรงนี้ได้ครับ กับดักเห็นไหมเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า Academy Level ยี่สิบห้า อยู่ ซึ่งจากการดูแลสายฟรีก็ทำได้ครับ ถ้ามีการโจมตี monster นะ วันหนึ่งคุณอาจจะได้ประมาณสักสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หรือพันบวกบวกจะดีมาก อ่า ต่อวันคุณจะได้เพชรมาค่อนข้างเยอะครับ แล้วจากนั้นคุณก็ค่อยสะสมสะสมไป เพื่อที่จะทำให้อัพ Academy ให้เป็นเลเวลยี่สิบห้าได้ครับ โดยคุณต้องอัพทางผ่านในพูดเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก่อนให้มันเป็นเลเวลยี่สิบห้าครับ อาจจะสะสมสะสมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมก็สะสมเรื่อยๆนะ ก็สะสมเรื่อยๆ แต่ว่าปัญหาของผมคือผมอัพโรงพยาบาลไปแล้วไง ผมต้อง คือผมไม่มีตัวโรงทอง เพราะมันกำหนดอยู่อย่างอยู่อันนึงว่าโรงทองผมต้องนี่ไง miner ต้องเลเวลสิบหก ซึ่งผมไม่มี ผมต้องเอาอันนี้ไป ไปลบทิ้งอันหนึ่ง แล้วจากนั้นผมก็ต้องสร้าง ตัว miner หรือโรงทองมาหนึ่งอัน เออ ให้มันเป็นเลเวลสิบหกขึ้นขึ้นอ่ะ เออ เลเวลยี่สิบห้า แล้วจากนั้นก็ค่อยมาอัพในส่วนของคุก จอดแนนทำไมเนี่ย อยากโดนดักหรือไง ดูสิพลังเท่าไหร่ หกร้อยกว่าล้าน ยอดค่าแปดร้อยกว่าล้านนะครับ อือหือ ใส่บัฟนี่เลย อืม ใคร ใครสนใจเคนี้นะ ผมเพิ่งย้ายมา ผมเพิ่งย้ายมา มาอยู่ เค สี่สามสอง สี่สามสองมาดียังไง มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับเคอื่นๆหรอก คือ กิวมันเยอะไง กิวมันเยอะ คือเราสามารถที่จะโจมตีกิวเล็กๆน้อยๆได้ และเพื่อที่จะเอา เอา buff buff การประหาร หรือการจับกุมแม่ทัพ อืม ได้ ได้มากขึ้น เพราะเราสามารถวันๆหนึ่งจับได้ดี จับได้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเราว้าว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 ไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียงด่าก็จะเยอะตามกลับมาเหมือนกัน ส่งจดหมายมาด่าเลยตีทำไม นู่นนู่นนู่นอย่างงี้นี่อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับเคนี้นะ อันนี้เล่าให้คร่าวๆให้ฟัง อาจจะนำมาต่อกันเลยครับ ในส่วนของกับดักก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ผมแนะนำนะ ให้เป็นระดับ สี่ กับดักระดับสี่ อ่า ก็คือ Lab Academy เลเวลยี่สิบห้า หลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะไปในส่วนของ อัพกำแพงได้ครับ เป็น เอช พี ของกำแพง คือลองดูแล้วอ่ะ คือถ้าเป็นระดับ เอ่อ เลเวลสาม มันไม่ค่อย work อ่ะ คือมัน คือมัน คือถามว่ามันดักได้ไหม มันดักได้ แต่มันดักได้ครั้งเดียวไง เพราะว่าผมเจอแต่ละตัวนะ มันมาแบบว่า สามเจ็ดห้า อย่างเงี้ย เอามาเพียวเข้ามาปั๊บ เอาล่าเพียวเข้ามาปึ๊บ เอานูเพียวมาปั๊บ มันก็ทะลุไง ทะลุ ทะลุไปถึงทหาร ก็ทหารนอนอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกินแสนอะ ไม่เกินแสน ผมมีอยู่หกแสนเองมั้ง ไอ้ตัวเนี้ย เดิมทีตัวนี้มีเป็นล้านมั้ง ผมก็ไปลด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 ลงลดลงเรื่อยๆครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้ แค่นี้จริงๆ แล้วก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้แหละ เออ ประมาณนี้ สำหรับสายกับดักนะ กับดัก แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมา อัปเดตกันก็คือ ตัวนี้ ผมเปิดนี้ดีกว่า เนี่ยครับมาอยู่แพทสามเหมือนกันก็คือตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ใช่ใช่ ตัวนี้ ซึ่งผมบอกไปลืมบอกไปว่ามันต้องการใช้หินด้วยในการใช้ skill ในการใช้ skill สัตว์เลี้ยงตัวนี้คือมันต้องใช้หินด้วย แต่ว่าตัวนี้ผมไปดูมาแล้วมันทำไม่ยากครับ คือวิธีการสกัดหินของมันของมันออกมาก็คือ อ่ะกดเลยนี่ครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อคุณเปิดเปิดเอ่อ skill ของตัวนี้ก่อนนะ มันถึงจะเปิดมาให้ทำอ่าเนี่ยครับ เปิดมาให้ทำหินสกัดกัน ก็รายละเอียดก็เป็นประมาณนี้ครับ มันก็ใช้พวกทรัพยากรต่างๆในการทำครับ มันก็ไม่ต้องเสียอะไรเยอะครับ ตัวนี้มันเล่นค่อนข้างง่าย ค่อนข้างง่าย หรือใครบางคนใช้ skill พวกเนี้ย เออหินสกัดเนี่ย แต่ตัวเนี้ยมันมันต้องซื้อไง มันต้องใช้เพชรซื้อ สิบอันเนี่ยมันใช้เพชรประมาณเก้าพันห้า คือถ้าเน้นสายฟรีจริงๆผมว่าคิดว่ามันมันมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เพราะว่ามัน มันจำมันค่าทหารแค่เลเวลต่ำสุดมั้ง ไว้เลเวลต่ำสุด ไม่ได้ก็จึงเดียวเองอ่ะ ก็คือดูมองว่าไม่คุ้ม แต่ที่จะเอามาอัปเดตกันก็คือตัวนี้ครับ มันใช้หินสกัดด้วย สกัดด้วย ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องสะสมพวกทรัพยากรไว้ละกัน ซึ่งถามว่ามันใช้เยอะไหม มันใช้อย่างละ หนึ่งจุดเก้าสอง ล้าน ผมตีไปกลมๆมาเลยกันเนอะ ก็อย่างละสองล้านอะทรัพยากรอย่างละสองล้านยกเว้น ทอง ทองมาใช้สี่แสนกว่า แต่ผมพูดพูดกลมๆเป็นห้าแสนแล้วกัน ก็คือสรุปครับใช้ทรัพยากรก็ประมาณสองล้าน แล้ว เอ่อทรัพยากรต่างๆนะ แล้วก็ทองก็อยู่ที่ประมาณห้าแสน แล้วเพื่อนๆก็จะได้หินสกัดหนึ่งอัน เอ้ยลืมไป มันใช้นี่ด้วย เนี่ยครับ ตัวเนี้ยใช้วันนี้ด้วยในการทำประมาณล้านสอง อ่าล้านสอง ซึ่งเพื่อนเพื่อนๆก็จะได้หินสกัดหนึ่งอัน อ่า แต่ถ้าทำไว้เยอะๆก็ดีครับ เพราะว่ามันใช้วัตถุดิบที่มันไม่ต้องใช้เพชรอะไรมากมายครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสะสมและมีกันได้ครับ ซึ่งตัวนี้มันต้องใช้หินสกัดในการใช้ skill สัตว์เลี้ยง ก็เลยเอามาบอกกันก่อนครับ บางทีอาจบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย เราทำได้แล้วอะ แล้วทำไมเราปล่อย skill นี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ เออ เราใช้ skill นี้ไม่ได้ครับ ซึ่งมันก็บอกอยู่ว่านี่ครับ มันต้องการหินในการใช้หนึ่งครั้ง แล้ว cooldown แค่ สามสิบนาที ถ้าคุณอัพให้มันเป็นขอบสีม่วงเลเวลหกสิบ แล้วตัว skill สัตว์เลี้ยงเลเวลสิบ ก็สามารถที่จะเรียกกองทัพทั้งหมดได้ภายใน หก วิตามคลิปก่อนที่ผมเคยอธิบายไว้ อืมอืมก็เลยเอามาอัปเดตกันนิดนึงครับ ซึ่งสายกำแพงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะสนุกนะ น่าจะสนุกเหมือนกัน ก็รายละเอียดมันก็ ไม่ค่อยได้ยาก เออ ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ก็เพื่อนๆก็สามารถทำกันได้ครับ แต่ถ้าใครมี ที สี่ ที่โดนเซตศูนย์มานะครับ เล่นกลับมาเล่นสายนี้ดีกว่าครับ เอากำแพงไปเลยครับ กำแพงให้พี่อยู่มาสองล้านครับ กับดักก็ใช้ประมาณแพทสี่ แพทสี่ดักได้ดีกว่าครับ ดักได้ดีกว่าแพทสามเยอะ ผมไปลองจากแพทสามมาแล้วผมว่าผมไม่ค่อย work อะ คือมันดักได้แต่มัน มันดักได้ทีเดียวอะ มันก็ทะลุไปถึงทหารนิดนึง แล้วจากนั้นพอมันตีกลับมาอีกทีหนึ่งถามว่าดักได้ไหมนะดักได้ แต่ว่ามันก็ลงไปนอนแล้วไง เออลงไปนอนแล้ว ลงไปนอนแล้วค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็พยายามศึกษาแล้วหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆแหละ จากที่ผมคิด เออ แล้วไปถามเพื่อนๆที่เขาเล่นกันมา จากคนในกิลด์นี่แหละ ก็ไปเล่นสายนี้มา แล้วผมก็แนะนำในส่วนที่ผมรู้ กับส่วนที่เขามีประสบการณ์มา เออ ก็เลยเอามาแชร์ๆกัน ก็บางคนก็บอกว่า เฮ้ย สาย สายกำแพงรับแรงไม่ได้หรอก รับได้ครับ ถ้าคุณ เล่นเป็น เออ เล่นเป็น รี รีทาเลนเป็น อ่า รีทาเลนเป็นนะ รีเป็นสายกำแพง คุณก็สามารถที่จะเอากำแพงรับแรลลี่ได้ อย่างน้อยๆสองครั้งมีแน่นอน ถ้าคุณมี skill สัตว์เลี้ยงอยู่ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้ครับ เป็นหนูนี่เอง เนี่ยครับ มันจะเพิ่มในส่วนของ เออซ่อมแซมกำแพง ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมมุติว่าคุณโดนตีไปแล้ว เหลือ แสนหน่อยๆ อ่า สมมุติเหลือ เอช พี แสนหน่อยๆ จาก สองล้านกว่าอย่างเงี้ย คุณกดไปไป กด skill นี้ไปปุ๊บ มันเพิ่มเลือดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ประมาณ เก้าแสนกว่าป่ะ ประมาณนั้นอะ ประมาณ เก้าแสนถึงล้านหนึ่งประมาณนั้น เพื่อนๆก็สามารถรับได้อีกหนึ่งครั้ง ในการรับแรลลี่ แต่การรับรอบสองเนี่ยต้องมีทหารด้วยนะ ต้องมีทหารด้วย เพราะว่ากำแพงคุณอาจจะเหลือน้อยแล้ว แต่ ข้อมูลที่ผมบอกเนี่ย มันเป็นข้อมูลแค่ข้อมูลคร่าวๆนะ มันไม่สามารถเจาะจง fix ได้ว่ามันรับได้แค่สองครั้ง มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ buff คน land เนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วทหารที่มันเอามาอยู่ใน land เนี่ยมีเยอะแค่ไหน อ่า มีเยอะแค่ไหน ซึ่งมันสามารถรับ land ได้ครับ รับ land ได้ แต่สายฟรีอย่างเราสบายๆครับ land land มาเถอะครั้งหนึ่ง จากนั้น โล่เลย เออ โล่เลย แล้วจากนั้นเราก็ได้ยอดค่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นช่วง เค วี เค เงี้ย สมมุติว่าเราไปดักนู่นนั่นนี่ตีนู่นนั่นนี่มาแล้วปึ๊บ เราใช้ skill นกเมื่อกี้ อ่า นกที่ผมบอกไป แล้วบังเอิญติด fury เฮ้ย ติด fury ทำไงวะ ติด fury แล้วมัน land มา อ่ะ อย่างน้อยคุณก็ใช้ skill ตัวหนูเมื่อกี้ มันก็มี เอช พี ประมาณหนึ่งล้าน อย่างน้อยกำแพงก็รับรับภาระไปแล้ว เอช พี หนึ่งล้าน อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น ก็สามารถที่จะรอดไปได้ ไม่ให้โดนแลนหมดบ้านเป็นต้น แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ เพื่อนๆต้อง ถ้าเจอแลนมาเพื่อนๆต้องตั้งสติดีๆ เพราะเกมนี้มันใช้เหมือนกับ คือ คือมันคือ คือบ้าพลัง ถ้าใครมาได้ดีกว่า หรือบัฟที่ดีกว่า หรือแรงกว่าเนี่ย มันก็อาจชนะเรา แต่ถ้าเรามีไหวพริบที่ดีหรือเทคนิคที่ดีนะ เพื่อนๆลองคิดดูนะ เพื่อนๆก็ใช้เทคนิคต่างๆอะไรเงี้ย จากที่ผมแนะนำบ้าง หรือเพื่อนๆมีจากประสบการณ์เองบ้างอะไรเงี้ย ก็เอามาผสมผสานแล้วใช้ ผมคิดว่าเกมนี้มันเป็นเกมอะไรที่ท้าทายนะ ต่อให้เราไม่มีเงินเติมหรือเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าพลังแล้วไงอะ ไง แล้วไง แล้วไงอะ ก็ตีเข้ามาสิ อะไรประมาณเนี้ย ตีเข้ามาแล้วประมาณนี้ เนี่ยครับ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อนๆลองเอา เอาไปใช้กันเล่นกันดูครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างสนุกนะ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเรา คือผมก็มีตัวแรลลี่นะ เออ ผมทำอยู่ประมาณ สามตัว งงไหม สามตัวคืออะไร ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำไปแล้วก็คือตัวทศกัณฐ์ ตัวทศกัณฐ์ก็คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้เป้าที ทีสี่แล้ว ได้เป้าทีสี่แล้ว อย่างล้าน ล้านหน่อยๆ ทีสองยังไม่ได้เป้า ทีสองยังไม่ได้เป้า แต่ผมจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเอามาเล่นกัน ก็คือตัว เดี๋ยวก่อน มันอยู่ เค ยี่สิบห้า ผม ผมต้องไปหาก่อน ยังไม่ได้เอาค่ามาครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เอาค่ามา เค สี่ร้อยสามสิบสอง ไม่มีเหตุผลครับ เพราะว่าผมจะทำยอดสถิติการฆ่าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ผมมีทรัพยากรมหาศาลเลยไง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะย้ายมา เค สี่ร้อยสามสิบสอง ได้ ทรัพยากรในที่นี้คือข้าวหินไม้แร่ ซึ่งผมมีประมาณ สี่ บี อ่ะ คือเต็มอ่ะ เต็มลังอ่ะ ผมเอาดองไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลย อืม ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นหัวคิวก็ยังไม่สามารถที่จะย้ายกลับเข้ามาได้ เพราะว่ามีทองอยู่ด้วย อ่า มีทองไปด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีก อีกต่างหากหนึ่งแล้วกันว่าในกรณีที่เราจะมีทรัพยากรมหาศาล แล้วเราจะย้ายเค เราจะละลายทรัพย์ของเรายังไง แต่บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ก็ ก็ขายทรัพยากรสิกินไปเลยอะไรประมาณนี้ มัน มัน มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะ แต่ว่าผมจะเน้นในเรื่องของการทำยอดค่ามากกว่า ยอดค่าครับ ซึ่งตรงนี้ยอดค่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านใช่ไหม เออ ยี่สิบห้า ล้าน ซึ่งผมจะทำได้เป็นร้อยล้าน เป็นร้อยล้าน แต่ว่าปัญหาตัวเนี้ย ผมตอนเนี้ยไอตัวหนุมานตัวเนี้ย ผมกำลัง ผมเคยนำเสนอไปแล้วตัวเนี้ย ตัวหนุมาน นำเสนอในส่วนของอะไรนะ ค่ายอดค่าสิบ สิบล้านภายในสิบห้านาที ซึ่งความจริงอ่ะมันมันมันทำได้เร็วกว่านั้น อ่ามันทำได้เร็วกว่านั้นถ้ามีสองคน มีสองคนก็หมายความว่าเออคุณอาจจะเป็นคนตัวทำยอดส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนตั้งค่าย อ่าก็มาตีอะไรเป็นต้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีครับทำให้ดูอีกทีแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือตัวหนุมานตัวนี้ โรงพยาบาลเพิ่งรับได้แค่สองแสนหก ซึ่งผมจะเอาให้มารองรับได้สักสี่แสน มันจะวางได้สองทับ หรือวางไปได้สองทับพอละสองทับปกติมายอดยอดมันจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อะ ถ้าทับละสองแสนห้า ก็ได้ครั้งละห้าแสนอะเออครั้งละห้าแสนลองคิดดูตีดิตีไปห้าแสนทำได้ยังไง เออพลังก็ไม่ได้ลดเยอะแต่ยอดค่า เพียบ อ่าเดี๋ยวผมก็ทำไปในคลิปต่อๆไปนะแล้วผมอัพไอตัวหนุมานตัวนี้ให้มันมีลงมาสักได้ประมาณสักสี่แสน ห้าแสนก่อนประมาณสักห้าแสนดีกว่า ห้าแสนมันจะได้ทำยอดได้แป๊บเดียวแล้วจากนั้นละลายทรัพย์ยังไงก็คือผมก็รักษาทหารนั่นแหละมันคือการละลายทรัพย์ การรักษาด้วยทีหนึ่งมันจะไม่ไม่เสียทองนะมันจะเสียทรัพยากรอื่นเช่นข้าวหินไม้แร่เออมันจะเสียแค่พวกนี้แต่ทองไม่เสีย แต่ทองเนี่ยผมจะมีวิธีการหนึ่งที่ผมจะเอาทองข้ามเคไปด้วย แต่บางคนอาจจะรู้แล้วนะบอกไปเลยแล้วกันก็คือการจับแม่ทัพ คือผมจะเอาตัวมารุติเอมารุติเนี่ย จับไอหัวกิ้วนี้เลย เอาแม่ทัพข้ามเคไปไป แล้ว เรียกค่าไถ่ เออแต่ว่ามันจะโดนหักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดนหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมมีประมาณ B หนึ่งอะประมาณ B หนึ่ง ถ้าโดนหักหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้ทองไปอยู่ที่ K สี่ร้อยสามสิบสอง ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เอ็ม เจ็ดร้อย เอ็ม ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มสะสมกันใหม่นะครับจากตัว Hyper Farm ซึ่งตอนนี้ความจริงก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะมีอยู่เยอะเหมือนกันละไม่กี่วัน ยังไม่กี่วันวะสองวันสองวันประมาณเนี้ย อ่าครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน ซึ่งเพื่อนๆลองเอาปรับไปใช้นะเอาปรับไปใช้ดู ส่วนรายละเอียดอื่นถ้าเกิดผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วกันครับเพื่อนๆจะได้ เรียนรู้ไปด้วยกัน ศึกษาไปพร้อมๆกัน เออแล้วทำไปด้วยกันยังไงก็กดติดตามกด Subscribe กันด้วยเนอะ ถ้าบางคนไม่ได้กดมันอาจจะข้ามคลิปไงบางทีมามาดูคลิปล่าสุดอ่ะแล้วก่อนอันนี้ไม่ได้ดูอะไรประมาณนี้บางทีอาจจะไม่ต่อเนื่องกัน เพราะว่าผมจะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆครับตามสถานการณ์ ตามเหตุการณ์ที่ผมได้เจอหรือเหตุการณ์ที่ตัวเกมมันอัปเดต patch อะไรเงี้ยแล้วความบ้าพลังมันมากขึ้นผมก็ต้องปรับ ปรับตัวเมืองต่างๆให้มันสอดคล้องกับตัวการอัปเดต patch ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ได้ทำการทดสอบหลายๆครั้งแล้วอย่างเช่นตัว เอ มรติเนี่ยก็ทดสอบมาค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วหลังๆก็มาก็เริ่มเบื่อไง <laughs> เริ่มเบื่อ เริ่มเบื่อสายดัก ซึ่งสายดักของคือมันดักสดคือมันไม่สามารถที่จะติดฟูรี่ได้ไง เอ่อมันก็เลยทำให้ คือมันต้องรอต้องมีคนมาตีไงมันก็เลยทำให้ดูน่าเบื่อ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำยังไงวะ เล่นสายนี้แล้วตีได้ ตีมันก็ได้ ดักมันก็ได้ แล้วก็ทำก็ได้มุกนั้นมุกนี้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมองในเรื่องของสายกำแพงและการเล่นนก เออ เล่นสายตัวสัตว์เลี้ยงตัวนกตัวนั้น มาแล้วมาเอามาผสมผสานกัน แต่แนะนำจริงนะครับ เอ่อ ถ้าเจอบ้าพลังจริง บ้าพลังจริงมันอาจจะเล่นได้ไม่กี่ครั้ง เนื่องจากมันเป็นกับดักเลเวลสาม ซึ่งมันดักไม่ได้ไม่ไม่ค่อยดีนัก แต่สามารถดักได้ไหมดักได้ แต่ถ้าเจอ ที สาม เข้ามาตีอย่างเงี้ย สมมุติว่าเพื่อนๆเลเวลไม่สูงเหมือนผม เพราะว่าผมเอาตัวที่แบบ มีอยู่แล้วไง มีอยู่แล้วมาทำ ซึ่งซึ่งตัวนี้พลังมันมันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไปหน่อยนึง แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายกำแพงจริงๆนะ สายกำแพงจริงก็ก็อาจจะพลังไม่ได้เยอะขนาดนี้ เออ ก็สามารถหลอกล่อไอ้พวก ที สาม มาตีก็ได้ครับ ที สาม มาตี ที สี่ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้อันนี้ดักได้นะ ผมเคยเจอ ที สาม มาตีหมดเลย อืม เราเอา ที สาม มาตี ติดครับ ติด ติดหมดเลย ติดทำให้ทับด้วย แต่ถ้าเป็น ที สี่ เข้ามาตีนี่อาจจะทะลุครับ เพราะว่า ที สี่ มันกดมา สามเจ็ดห้า อย่างเงี้ย รับไม่ไหว รับไม่ไหว รับไม่ไหวจริงๆ รับไม่ไหวของผมหมายความว่าคือกำแพงมันเหลือศูนย์เลย เออ มันเหลือศูนย์เลย กำแพงมันเหลือศูนย์เลย เนื่องจาก เอช พี กำแพงที่มาล้านเดียว แล้วใช้กับดัก เอ่อ เลเวลสาม มาดัก ส่วนทหาร ทหารถามว่าล้นมันล้นโรงพยาบาลมันไม่ล้นครับ มันลงไปแค่ประมาณหลักหมื่นเองนะ หลักหมื่นถึงแสนประมาณเนี้ย ประมาณนี้ แต่พอพอมันตีดาบสองขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเจอปัญหาต่อไป เพราะว่ามันใช้ ที สาม ในการดัก พอ ที สาม ในการอยู่กับดัก เฮ้ย ในการดักก็คือมันจะทำให้เราต้องกดทรัพยากรออกมา มันต้องมีระยะเวลาในการรักษา เออ ถ้าเพื่อนไม่มีในส่วนของตัวเร่งระยะเวลาในการรักษา มันก็อาจจะลงไปนอนโรงพยาบาลอีก หรือถ้าเพื่อนๆมีเกินโรงพยาบาล มันก็จะล้นขึ้นอีก อืม แต่ว่าเทคนิคต่างๆ เดี๋ยวจะ อืม อัปเดตเรื่อย แต่ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรก็ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนอะ หรือมีข้อเสนออะไรๆหลายๆอย่างที่คิดแล้วว่า เอ้ย พี่มันทำยังไง อันนี้มันทำยังไง แล้วมันต้องเป็นยังไง พี่ลองเอาไปลอง แต่ถ้าบางไหนที่ผมเอาไปลองแล้วเนี่ย ในส่วนที่เพื่อนๆคิดมา ผมก็จะใส่รายละเอียดไปเลยว่า เฮ้ย วันนี้ไม่โอเคนะ อันนี้ไม่ได้นะ ผมไปลองมาแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามีทริคอะไรก็แบ่งปันกัน แล้วผมก็จะไปลองให้ แต่ว่าบางคนก็ถามนะ พี่ไปเอาทรัพยากรมาจากไหนเนี่ย แล้วทำไมต้องรอแล้วต้องเสียตังค์ไหมนะเนี่ย ความจริงผมไม่ได้เสียอะไรเลยเนี่ย อืม ผมไม่เสียเลย เพราะเนื่องจากผมมีการทำไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไง นี่แหละ ผมจะสอนให้แต่ละคนรวยก่อน มีทรัพยากรอะไรก่อน มีทองก่อน มีทรัพยากรทุกอย่างอะไรก่อนที่พร้อม แล้วจากนั้นค่อยกลับมาคิดทีหนึ่งว่าเราจะหาเพชรยังไง เออ หาเพชรยังไง ซึ่งหาเพชรควบคู่ไปด้วยก็ได้ แล้วหากล่องกิวยังไง หาตรงเร่งระยะเวลายังไง อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ ทีนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับผมแล้วกัน ยังไงเพื่อนๆลองเอาปรับปรับไปใช้กันดูแล้วกันเนอะ ก็มาอัปเดตกันให้เพื่อนๆรู้เนอะว่าผมต่อไปผมจะไม่เอาทีเอาทหาร ไม่ใช่เอาทหารสิ เอากับดักแพทสามมาดักแล้ว ผมจะเอาแพทสี่มาดัก เออ เอาแพทสี่มาดัก ซึ่ง อีกไม่นาน อีกไม่นานครับ อีกไม่นาน เพราะว่ามันเอาแค่ lab หรือ Academy Level ยี่ Level ยี่สิบห้าเอง ซึ่งผมไม่ได้เอา ที สี่ ไง ถ้าผมเอา ที สี่ เนี่ย โอ้โห เนี่ย โคตรนานนะครับ ที สี่ วิจัยนี่นานมากครับ เป็นร้อยวันครับ ร้อยร้อยวัน ร้อยวันคืออะไร อันนี้อาจจะทบทวนสำหรับคนมือใหม่นะครับ ว่าร้อยวันคืออะไร คนที่เคยเล่นใหม่ๆ มันเคยนี่ครับ เลเวลสิบ จะแบตรามันวิจัยนานมากครับ มันวิจัยนานมากครับ อันเนี้ย วิจัยนานมากครับ เป็นร้อย ร้อยกว่าวัน ร้อยกว่ากว่าวัน อืม ต่อ ต่ออันนะ ต่ออัน มันมีสามอัน คุณก็กดไปประมาณสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าวัน ก็ตกประมาณปีหนึ่งอะ ปีหนึ่งในที่นี้หมายความว่า คือคุณไม่ได้กดตัวเร่งระยะเวลาเลยนะ ก็สามารถประมาณปีหนึ่ง แต่ถ้าใครมีกล่องกิ้วไว้เยอะ ก็สามารถกดตัวเร่งระยะเวลาได้ อาจจะ ใช้เวลาแค่ ไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่สำหรับใครที่เล่น ที สี่ นะ แต่ถ้าเล่นสายกำแพงไปแล้ว ไอ้ตรงนี้มัน มันไม่ต้องอัพอะ มัน มันไม่มีความจำเป็นที่ ที่ ที่ต้องอัพ แล้วก็ไปอัพในส่วนของกำแพง เอ่อ skill ของกำแพงทั้งหมด เนี่ยครับ กำแพงทั้งหมดเลย ให้มัน ตันตันเต็มเต็ม แล้วจากนั้นก็ไปเน้นเรื่องชุด ไปเน้นเรื่องอัญมณี ไปเน้นตัวฮีโร่ ฮีโร่ที่เป็นพวกสายกับดักกับกำแพง เออ แล้วใส่ประมาณ เอ่อ จิวทองอะไรประมาณนี้เป็นต้น ส่วนเรื่องชุดก็เคยอัปเดตไปแล้วในเรื่องคลิปก่อนครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยว เดี๋ยวบอกทีแล้วกัน บอกทีแล้วกัน เรื่องตอนนี้ผมก็ มีข้อมูลเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ทำผลงานให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟัง แต่ถ้าผมมีมุกหรือไอเดียอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆจะได้คิดตาม แล้วก็ทำตาม แต่ถ้าเจอปัญหาอะไรเราเอามาคุยกันครับ แล้วจะ บอกและสอนกันอีกทีหนึ่ง ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ทำผลงานเทคนิคดีๆ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแนะนำเพื่อนให้กดมาติดตามด้วยนะครับ จะได้เก่งๆกันไปครับ ครับ สวัสดีครับ